ตอนที่ 190 พระเจ้าแห่งแม่น้ำ ถ้ำแห่งนี้เป็นสาขาหนึ่งของแม่น้ำแม่แห่งชีวิต และกำลังจะรับสมัครสมาชิกใหม่ ขณะนี้มีคนจากอาณาจักรแห่งความโกลาหลคอยดูแลชั่วคราวคนจากอาณาจักรแห่งความโกลาหลคนนี้ยืนหยัดอย่างมั่นคง โดยมีหางก้าวส่วนแกว่งไปมาอย่างช้าช้ามีร่องรอยของความไม่สบายใจในดวงตาสีเขียวของเขา ราชาเทพหลัวเหอเป็นผู้ออกคำสั่งด้วยตัวเองหรือ เขาไม่ได้จริงจังกับหยวนเลย ท้ายที่สุดแล้ว เขาเป็นเพียงบุคคลที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากอาณาจักรแห่งความโกลาหล และเขากลายมาเป็นเจ้าหน้าที่รับเชิญของเมืองโบราณหยานเฟิงเนื่องมาจากความสัมพันธ์ของเขากับหลัวเหอ แต่ราชาเทพลั่วเหอคือผู้ครองอำนาจที่สามารถต่อสู้กับเจ้าเมืองเทียนคุนได้โดยตรง ราชาเทพแห่งสายลมเหนือ บุคคลจากอาณาจักรแห่งความโกลาหลนี้ ส่งข้อความไปรายงานทันทีว่า เจ้าหน้าที่รับเชิญหยวน ภายใต้คำสั่งของราชาเทพหลัวเหอ สั่งการให้พวกเราถอนทัพออกจากอาณาจักรแห่งความโกลาหลทั้ง 20 แห่งที่อยู่โดยรอบ หลัวเหอเหรอ ประเทศอาหารและประเทศอยู่ไม่กล้าที่จะเป็นศัตรูของเรา แต่เขากลับกล้ามากปล่อยให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ใช่ บุคคลจากอาณาจักรแห่งความโกลาหลถอนหายใจด้วยความโล่งใจ ราชาเทพหลัวเหอ สามารถทำลายเขาได้ด้วยลมหายใจเพียงครั้งเดียว และเขาเองก็อยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนัก เรื่องแบบนี้ควรปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัว หยวนยืนอยู่ที่จัตุรัสและกล่าวคำสั่งของเจ้าเมืองหลัว ทั้งถ้ำเงียบสงบและไม่มีใครตอบรับ สาขาเล็กๆ ไม่ควรมีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะถอนตัวหรือไม่ ข้าคิดว่าคงถึงเวลาต้องรายงานเรื่องนี้แล้ว หยวนรออย่างอดทนบัส ทันใดนั้นพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งลงมาจากความว่างเปล่า และกลายเป็นร่างใหญ่โตที่มีผมสีเขียว เขายืนอยู่ตรงนั้น และเปลี่ยนแปลงกฎของสวรรค์และโลกที่อยู่รอบๆมีลมพัดไม่สิ้นสุดในทุกทิศทาง ร่างผมสีเขียวมีเครายาวสลวยจ้องมองหยวนด้วยตาข้างเดียว แขกหยวนหรือ ข้าเคยได้ยินชื่อเจ้าหลัวเหอคิดถึงเจ้ามาก และช่วยให้เจ้าได้ตำแหน่งแขกในดินแดนโบราณหยานเฟิง ปรากฏว่าเป็นราชาเทพแห่งสายลมเหนือ หยวนจำอีกฝ่ายได้ในพริบตา เพราะอีกฝ่ายไม่ได้ซ่อนตัวตนของเขา และยิ้มทันทีแล้วพูดว่า ในฐานะผู้มาใหม่ในอาณาจักรแห่งความโกลาหล ถือเป็นโชคดีอย่างยิ่งที่ได้เป็นแขกของดินแดนโบราณแห่งหยานเฟิง ขอเข้าเรื่องเลยดีกว่า ราชาเทพลมเหนือกล่าว หลัวเหอต้องการให้เราถอนแม่น้ำแห่งชีวิตออกจาก 20 รัฐแห่งความโกลาหลนี้ให้หมดสิ้นงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้แม่น้ำแห่งชีวิตของข้าแผ่ขยายไปทั่วดินแดนต่างๆมากมาย ก่อนที่อาณาจักรอาหารและอาณาจักรหยูจะก่อตั้งขึ้นเสียอีก หรือเมื่อมีประเทศอื่นๆ เราก็อยู่ที่นี่แล้ว ไม่ว่าใครก่อตั้งประเทศนี้ขึ้นมา ราชาเทพสายลมเหนือจ้องมองหยวน พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์ห้ามพวกเราในการรับสมาชิก ถ้าเราคัดเลือกคนจำนวนน้อย เราก็ไม่สนใจ หยวนกล่าว แต่ท่านกำลังคัดเลือกคนจากทุกสถานที่ใน 20 เมือง และท่านกำลังคัดกรองและกำจัดคนเก่งทั้งหมด ท่านไม่ได้แจ้งให้หลัวผู้เป็นเจ้าเมืองของข้าทราบด้วยซ้ำ มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ เมืองแต่ละเมืองจะรับสมัครเพียงครั้งเดียวในรอบพันปี มันมากเกินไปไหม ร่างผมสีเขียวกล่าว ไม่มากหรอก ส่วนเรื่องการแจ้งข่าวล่ะ เจ้าเมืองหลัวของเจ้าน่าจะรู้ว่าพวกเราเป็นใครหลังจากสอบถามสักหน่อย เขาน่าจะรู้เขาไม่สามารถล่วงเกินพวกเราได้ แม่น้ำแห่งชีวิต โอเค ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว ร่างที่มีผมสีเขียวเยาะเย้ยหยวน อย่าคิดว่าเจ้าจะมายั่วยุสายน้ำแห่งชีวิตของข้าให้ได้ เพียงเพราะเจ้ากำลังต่อสู้กับเจ้าแห่งเทียนคุณ หยวนถอนหายใจเบาๆในจัตุรัสของถ้ำแห่งนี้ มีพลังที่มองไม่เห็นได้ลงมามันคือพลังของโลกที่อุดมสมบูรณ์อย่างยิ่ง ซึ่งระงับความผันผวนของลมหายใจของร่างผมสีเขียวได้อย่างสมบูรณ์ อะไรกัน ใบหน้าของราชาเทพสายลมเหนือ เปลี่ยนไป ร่างที่สวมชุดเงินปรากฏตัวขึ้นข้างๆหยวน เขาที่สวมชุดสีเงิน มีเขาแหลมบนหน้าผาก และดวงตาที่เย็นชาคือ เทพหลัวเหอ ผู้โด่งดังแห่งทวีปต้นกำเนิด หลัวเหออยู่ที่นี่จริงๆเหรอ เทพราชาเป่ยเฟิงจ้องมองที่หลัวเฟิง หลัวเฟิงในชุดสีเงินดูเหมือนจะมีออร่าธรรมดา แต่โลกที่ไม่มีที่สิ้นสุดรอบตัวเขาคือพลังโลก เขาจ้องไปที่ราชาเทพเป่ยเฟิง และพูดอย่างใจเย็น ราชาเทพเป่ยเฟิงเจ้ากล้าหยิ่งผยองในดินแดนของข้าถึงขนาดนั้นเลยหรือ ราชาเทพเป่ยเฟิงยับยั้งรัศมีของตนไว้ และเริ่มจริงจังมากขึ้น อำนาจของโลกที่แผ่ขยายไประหว่างสวรรค์และโลกกดดันเขา พบท่านหลัว ราชาเทพเป่ยเฟิงกล่าวอย่างสุภาพ เจ้าควรจะรู้ว่าข้าหมายถึงอะไร หลัวเฟิงกล่าว ให้คำตอบข้าจากเจ้าแม่สายน้ำแห่งชีวิต ไม่ว่าจะล่าถอยหรือไม่ก็ตาม ราชาเทพเป่ยเฟิงส่ายหัวโดยไม่ลังเล และกล่าวว่า แม่น้ำแห่งชีวิตของเราหยั่งรากลึกอยู่ในดินแดนแห่งนี้มาเป็นเวลานานแล้ว และเป็นไปไม่ได้ที่จะถอยหนีไป ท่านหลัวแม้ว่าท่านจะมีความสามารถมาก แต่ท่านก็ควรทราบว่าท่านไม่สามารถล่วงเกินสิ่งมีชีวิตใดๆในทวีปต้นกำเนิดได้ แน่นอนว่าข้ารู้ชื่อเสียงของเจ้าแห่งแม่น้ำ หลัวเฟิงยิ้ม เมื่อรู้เช่นนั้นเจ้ายังกล้าที่จะขับไล่แม่น้ำแห่งชีวิตของเราอยู่อีกหรือ ราชาเทพสายลมเหนือกล่าวอย่างโกรธเคือง ข้าจะถามเจ้าอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย หลัวเฟิงมองดูเขาอย่างใจเย็น เจ้าจะถอยหนีไปหรือไม่ ราชาเทพสายลมเหนือโกรธ หลัวเหออย่าหาเรื่องใส่ตัวดีกว่านะ หลัวเฟิงส่ายหัวเบาๆ บูม พลังแห่งโลกอันไร้ขอบเขตได้รวมตัวกัน และห่อหุ้มร่างของราชาเทพสายลมเหนือ พลังโลกของร่างที่แท้จริงของหลัวเฟิงนั้นเพียงพอที่จะครอบคลุมถึง 18 สถานะอันโกลาหล เมื่อพลังส่วนใหญ่ถูกรวบรวมไว้ในที่เดียว ราชาเทพลมเหนือรู้สึกเพียงว่าเขาถูกกดและถูกจำกัดอยู่ทุกหนทุกแห่ง เจ้ากล้าทำแบบนี้เชียวหรือ พลังของโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และราชาเทพสายลมเหนือก็หวาดกลัว เจ้าจะต้องเสียใจ ราชาเทพสายลมเหนือจ้องมองหลัวเฟิง จากนั้นร่างของเขาก็ถูกบดขยี้และแหลกสลายภายใต้พลังอันน่าสะพรึงกลัว จนกลายเป็นฝุ่นผง แค่สอนบทเรียนให้เจ้านิดหน่อย หลัวเฟิงพูดอย่างใจเย็นแท้จริงแล้ว เป็นเพียงบทเรียนในการทำลายร่างกายจริงเท่านั้น ราชาเทพแห่งสายลมเหนือมาในครั้งนี้ และเตรียมพร้อมรับมือกับความล้มเหลวในการเจรจาเช่นกัน และไม่ได้นำสมบัติใดๆมาด้วยหยวนเฝ้า ดูทั้งหมดจากด้านข้าง เมื่อร่างที่แท้จริงของราชาเทพลมเหนือถูกทำลาย หยวนก็พูดว่า หลัวเหอแม่น้ำแห่งชีวิตนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยุ่งด้วย ใช่ไหม ไม่ต้องกังวล หลัวเฟิงยิ้ม ข้ารู้รายละเอียดของแม่สายน้ำแห่งชีวิตเป็นอย่างดี เราควรทำอย่างไรต่อไปดี หยวนมองไปรอบๆเขาสัมผัสได้ว่ายังมีสมาชิกภายในของแม่น้ำแม่แห่งชีวิตอยู่ในถ้ำนี้ แต่พวกเขาทั้งหมดเป็นเทพนิรันดร์ที่แท้จริง รอก่อน หลัวเฟิงกล่าวทวีปต้นกำเนิดโลกอันลึกลับ เปิดออก ซึ่งเรียกอีกอย่างว่า โลกแม่น้ำ สิ่งมีชีวิตจำนวนมาก อาศัยอยู่ที่นี่และขยายพันธุ์ นอกจากนี้ยังมีเทพเจ้าที่แท้จริง อาณาจักรแห่งความโกลาหล และราชาแห่งเทพเจ้าที่ฝึกฝนที่นี่อีกด้วย นี่คือแก่นแท้ของพลังแห่งแม่น้ำแม่ หลัวเหอคนนี้ช่างเย่อหยิ่งจริงๆ เขาไม่ได้จริงจังกับแม่น้ำแห่งชีวิตของเราเลย แม้แต่น้อย ร่างอวตารของพลังศักดิ์สิทธิ์ของราชาเทพสายลมเหนือคำราม ยังโกรธจัด ในทวีปต้นกำเนิดเขาและหลัวเหอหมายถึงอะไร ข้าได้ยินมาว่าเขาสามารถเทียบชั้นกับเทียนคุณได้ และมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งมาก มีร่างหลายร่างนั่งนิ่งอยู่ไกลออกไป หนึ่งในนั้นซึ่งเป็นร่างที่สง่างามอย่างยิ่ง ลุกขึ้นยืนทันใดนั้นและยิ้ม ข้าจะลองดูอีกครั้ง และดูว่าร่างกายของเขาจะต้านทานข้าได้ไหม กลอุบายสองสามอย่าง ยูฟุทำไมเจ้าตัวเล็กอย่างเขาถึงต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าล่ะ ยูฟุปล่อยให้ข้าจัดการเรื่องนี้เอง เหล่าเทพกษัตริย์ที่อยู่รอบๆทุกคนต่างก็หยุดเขาไว้เทพเจ้ายูฟูเป็นรองเพียงเจ้าแห่งแม่น้ำแม่เท่านั้นในแง่ของพลังในแม่น้ำแห่งชีวิตทั้งหมด แม้แต่ในแง่ของความแข็งแกร่งในการต่อสู้แบบประชิดตัว เขาก็เท่าเทียมกับเจ้าแห่งแม่น้ำ เพียงแต่ว่าวิธีการของเจ้าแห่งแม่น้ำนั้นลึกลับ และคาดเดาไม่ได้มากกว่า เรื่องนี้ข้าจะจัดการเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นกษัตริย์เทพหลายองค์ หันไปเห็นร่างหนึ่งสวมอาภรณ์สีดำ เหล่ากษัตริย์เทพเหล่านี้ต่างก็ลุกยืนขึ้นและทำความเคารพ พระเจ้าแห่งแม่น้ำ จงฟู่ ท่านจงฟู่ เทพเจ้าและกษัตริย์มีชื่อเรียกต่างกัน แต่ก็เป็นที่เคารพนับถือ จงฟู่ท่านอยากพบเขาด้วยตนเองไหม ราชาเทพยูฟู่ผู้สง่างามกล่าว ความแข็งแกร่งของหลัวเหอในตอนนี้อยู่ในระดับปานกลาง ชายในชุดคลุมสีดำกล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่ในอนาคตเขาจะมีความสามารถที่สร้างอิทธิพลต่อคำสั่งของทวีปต้นกำเนิดได้ด้วย เจ้าควรไปพบเขานะ กษัตริย์เทพยูฟูยักหน้าเล็กน้อย พวกเขาสองคนเป็นเพื่อนกันในเรื่องความเป็นความตาย และก้าวมาจนถึงจุดที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ทีละก้าว แกนหลักของพลังชีวิตทั้งหมด คือพวกเขาสองคน ภายในจัตุรัสชถ้ำหลัวเฟิงสวมชุดสีเงินยืนรออยู่ และหยวนก็อยู่ข้างๆเขาด้วยกำลังมา หลัวเฟิงสังเกตเห็นว่าภายในขอบเขตที่ถูกพลังของโลกครอบคลุมนั้น มีพลังที่มาถึงจัตุรัสในทันที มันเหมือนกับการ teleport จากสถานที่ห่างไกลไปยังด้านหน้าของหลัวเฟิง นี่คือชายที่สวมชุดคลุมสีดำที่มีพลังแห่งชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด และยังมีความลึกลับอีกด้วย เจ้าแห่งแม่น้ำ ราชาเทพจงฟู เหรอ หลัวเฟิงมองไปที่อีกฝ่าย ดูเหมือนเจ้านายของเจ้าจะบอกรายละเอียดของข้าทั้งหมด ให้เจ้าฟังแล้วใช่ไหม ชายในชุดคลุมสีดำพูดด้วยรอยยิ้ม รัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรโบราณหยานเฟิง หลัวเฟิงกล่าว ข้าจะไม่รู้ได้อย่างไร ในช่วงต้นของอาณาจักรโบราณหยานเฟิงนั้น ตี้หยานเป็นจักรพรรดิองค์แรกของอาณาจักรโบราณหยานเฟิง ในเวลานั้นมีราชาเทพระดับสองเพียง3องค์ในราชวงศ์ และมีราชาเทพระดับสอง5องค์ในเคอชิง ราชาเทพที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเขาคือ ราชาเทพจงฟู่ ราชาเทพจงฟู่ เป็นรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรโบราณหยานเฟิง และเขาต่อสู้ในทุกทิศทาง ในเวลานั้น ราชาเทพจงฟู่แทบจะอยู่ยงคงกระพัน ชายในชุดคลุมสีดำถอนหายใจ ในเวลานั้นตี้หยานพึ่งพาข้าเยอะข้าซึ่งเป็นราชาเทพแขกก็เลือกที่จะเข้าร่วมอาณาจักรโบราณหยานเฟิงโดยสมบูรณ์เช่นกัน ข้าอุทิศตนเพื่อรับใช้อาณาจักรโบราณหยานเฟิง แต่เจ้าได้เห็นผลลัพธ์สุดท้ายแล้ว เพราะอาวุธของข้ามีพลังมากเกินไป ตี้หยานจึงระดมกำลังอาณาจักรโบราณหยานเฟิงทั้งหมดมาล้อมและสังหารข้า ชายในชุดคลุมสีดำหัวเราะ เขาไม่เห็นรัฐมนตรีของเขาจะแข็งแกร่งกว่าเขาเลย ข้าไม่มีทรัพยากรมากมายขนาดนั้น และข้าก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตขั้นสูงสุด ทางกายภาพข้าพึ่งพาระดับของข้าเอง เพื่อเทียบเคียงเขาด้วยอาวุธที่ทรงพลังเพียงอย่างเดียว เขาไม่สามารถทนต่อข้าได้อีกต่อไป ชายในชุดคลุมสีดำมองไปที่หลัวเฟิง หลัวเหอ ข้าเกรงว่าศักยภาพของเจ้าจะแข็งแกร่งกว่าของข้า เจ้าคิดว่าพวกเขาจะยอมทนเจ้าในอนาคตหรือไม่ อย่างน้อย ตอนนี้อาจารย์และคนอื่นๆก็ใจดีกับข้าอยู่ หลัวเฟิงกล่าว หลัวเฟิงรู้ดีว่าบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขาทรงพลังขนาดไหน ในทวีปต้นกำเนิดทั้งหมด ตามข้อมูลของอาจารย์มีผู้คนทั้งหมด 5 คนที่ผ่านระดับที่2ของราชาเทพมาแข่งขันกับจักรพรรดิและราชา พวกเขาคือราชินีแห่งเฟิงตู ราชาเทพแห่งโลก ผู้แข็งแกร่งลึกลับจากอาณาจักรเงาสวรรค์ บรรพบุรุษแห่งไฟ และเจ้าแห่งแม่น้ำแม่ที่อยู่ตรงหน้าเขา ราชินีแห่งเมืองหลวงแห่งลม และบรรพบุรุษแห่งไฟต่างก็มีความเหนือโลกมากกว่า ราชาเทพแห่งโลก มีเรื่องบาดหมางครั้งใหญ่กับอาณาจักรสายฟ้าโบราณ และมักจะลงมือเพียงลำพัง เพียงเพราะเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับราชินีแห่งเฟิงตู เขาจึงเข้าร่วมบ้านสังสารวัฏ ผู้ที่อยู่ในอาณาจักรเงาสวรรค์นั้นลึกลับมาก และแม้กระทั่งอาณาจักรโบราณทั้งสอง ก็ยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา เจ้าแห่งแม่น้ำ ซึ่งมีตัวตนที่แท้จริงคือ ราชาเทพจงฟู่ ได้ต่อสู้กับอาณาจักรโบราณหยานเฟิงมาหลายครั้ง เกินไปตลอดหลายปีที่ผ่านมา ราชาเทพหลายองค์ที่เป็นศัตรูกับอาณาจักรโบราณหยานเฟิงได้เข้าร่วม แม่น้ำแม่แห่งชีวิต ซึ่งทำให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ประเทศโบราณสองประเทศ กองกำลังชั้นหนึ่งสามหน่วย และมหาอำนาจ5แห่งเหล่านี้ คือกองกำลังที่กำหนดระเบียบในทวีปต้นกำเนิด กองกำลังหลักทั้งสาม เช่น พระราชวังสองอาณาจักรศาลาหวันฟ้า และนาวาแห่งกาลเวลาและอวกาศ เป็นสิ่งที่ยากต่อการจัดการมาก เนื่องจากได้รับการชี้นำจากชาวต่างชาติ ผู้ทรงพลัง ซึ่งเทียบได้กับบรรพบุรุษทั้งสอง พวกเขาไม่ได้พยายามเปลี่ยนแปลงลำดับของทวีปต้นกำเนิด แต่เพียงพยายามอยู่ในราชวงศ์หยวนเท่านั้น ทรัพยากรบางส่วนไม่มีมหาอำนาจใดเลยในบรรดา5ประเทศที่เข้าร่วมกับกองกำลังหลักทั้งสามที่ถูกก่อตั้งโดยเผ่าพันธุ์ต่างดาว เจ้าพูดถูกข้าใจดีกับเจ้าแล้ว ชายในชุดคลุมสีดำมองหลัวเฟิงด้วยรอยยิ้ม ถ้าอย่างนั้นเราก็ได้รู้จักกันแล้วในวันนี้ เจ้าต้องการให้แม่น้ำแห่งชีวิตของข้าออกไปจากอาณาเขต20รัฐอันโกลาหลของเจ้า ข้าก็เห็นด้วยข้าจะให้พวกเขาออกไปทันที ข้าเชื่อว่าในอนาคต เราจะต้องได้ร่วมมือกัน ชายในชุดคลุมสีดำยิ้ม แล้วหายลับไปในอากาศ หลัวเฟิงยืนอยู่ในจัตุรัสขมวดคิ้วเล็กน้อยจะร่วมมือกันในอนาคตเหรอ?